สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่มุ้ยมาตอบคำถามนะคะ ของคุณเสรีตีใหญ่นะคะ บอกว่าแม่ดูคอมเมนต์บ้าง คือว่าวันนี้แม่มุ้ยยังไม่ได้เข้าเลยนะคะ เพราะว่าแม่มุ้ยเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะ แม่มุ้ยปิดร้านด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับน้องกัญชา น้องกัญชาจะเป็นแบบนี้นะคะ มีคอมเมนต์ที่บอกว่ากัญชาเป็นแบบนี้จุ๊บจมูกให้ดูหน่อย จับมือให้ดูหน่อยได้นะคะเดี๋ยวแม่มุ้ยทำให้ดูนะ จุ๊บก่อน นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย คือว่าหมาของเราเราเลี้ยงเรารู้นะคะ แล้วก็ทุกคลิปขอบคุณมากเลยที่ห่วงใยแม่มุ้ยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มันเป็นการสื่อสาร มันเป็นการคุยของน้องนะคะ เห็นไหม จุ๊บ เห็นไหมเอ่ย กัญชาเป็นการเป็นการคุยของกัญชากับแม่มุ้ยนะ เอฟ ซี ที่ติดตามจะเข้าใจนะคะ จะรู้กัญชาสวัสดีครับ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะ